สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับบ้านสวนออนซอน Channel นะครับ มานำเสนอผลงานนะครับน้ำเชื้อของเราเองนะครับซึ่งลงนะครับปลูกในสวนของเราเองนะครับไปดูกันเลยนะครับว่าจะดกขนาดไหนนะครับ เก็บกันเลยครับลุยเลยครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง คนเก็บรู้สึกยังไงครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก มาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดระโงกสวยๆกับบ้านสวนออนซอน Channel นะคะ
กลุ่มนี้ก็ดกมากนะครับมีแต่ดอกใหญ่ๆครับ นี่ฮะสังเกตนะครับความใหญ่ของน้องนะครับ วันนี้แดดดีนะครับ น้องก็เลยผุดออกขึ้นมาเยอะนะครับ
โอ้ย อวบมาก สวยงามมาก
ต้องค่อยๆเก็บนะครับเพราะน้องเขาเบียดออกกันมาเยอะมากนะครับ ฝาแฝดครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆอ้วนๆนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สะออนนำอยู่บ่จ้ามาเก็บเห็ดด้วยกันนะครับผม โอ้โหดอกนี้นะครับน่ารับประทานมากครับ
อันนี้เก็บแล้ว
ส่วนเหลือตรงนี้ยังไม่ได้เก็บนะครับ ไปดูนะครับนี่ไข่น้องครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ฮะ ส่วนตัวดอกบานนี้จะเก็บทั้งหมดนะครับเพราะไว้ทำเชื้อครับผม ไปครับ เก็บเลยนะครับนี่ออกเป็นแฝดอีกแล้วนะครับ ครับเข้าคู่กันนะฮะ นี่ครับผมความสวยงามของน้องครับ
อืม
แตกแล้วไม่เป็นไรครับอันนี้ชุดนี้เราทำน้ำเชื้อครับ ตั้งใจให้บานนะครับ เป็นไงครับพี่น้อง กระจุกเดียวครับผม เก็บไปเรื่อยครับวนไปครับ ทางนี้อีกนะครับดกมากครับปีนี้ครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สั่งจองน้ำเชื้อกับเราไว้นะครับ ปีนี้ได้แน่นอนครับสำหรับยอดที่ค้างนะครับจะรีบทำการจัดส่งให้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาเด้อครับมาเก็บเห็ดด้วยกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบ้านสวนออนซอน Channel นะครับ ที่เห็นไข่เกิดเยอะๆแบบนี้นะครับนี่ครับ เป็นผลงานน้ำเชื้อของเราเองนะครับ เป็นสูตรการหมักของเรานะครับ อันนี้ครับไล่ไปเป็นสายเลยนะครับดกมากครับนี่ฮะ มีแต่ดอกใหญ่ๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถึงนู่นเลยครับเห็นไหมฮะดอกใหญ่ครับ ทางนี้ก็มีอีกนะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ มีแต่ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ใหญ่มากครับพ่อแม่พี่น้องดอกนี้หักแล้วนะครับ นี่ก้นมันผมปล่อยคาไปเลยนะครับแล้วก็นู่นไข่หนึ่งครับ
ใช่ไข่ยังไม่เก็บ ดอกเชื้อ
พรุ่งนี้เก็บไปทำอะไรครับคุณภรรยา
ดอกเชื้อไปทำเชื้อค่ะ ก็จะได้เชื้อดอกใหญ่ๆอวบๆอย่างนี้เลย
อันนี้เป็นการเก็บรอบที่สองนะครับ รอบแรกเก็บไปแล้วนะครับนี่เก็บรอบสองนะครับเป็นเวลาตอนเที่ยงนะครับ เราเก็บตอนนี้ครับ
ปาดมาอวบเทบัน พี่น้องอยากได้แบบนี้บ่ ถ้าอยากได้แบบนี้ก็ต้องสั่งน้ำเชื้อบ้านสวนออนซอน Channel นะคะมึงเนี่ย
สวยงามครับ
ใหญ่มาก
น้องเกิดดีนะครับออกเป็นกระจุกกระจุกเลยครับผม
เชื้อติดดีมากมึงแน่มีหอดอันนี้เพิ่นเฟด เดี๋ยววางไว้ก่อน โอ้ย มีความตะปุตะปิ เอา มาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดกับบ้านสวนออนซอน Channel
เรายกผืนป่านะครับ มาปลูก ที่สวนของเราเองนะครับ นี่ฮะ นี่ครับเป็นไงครับแป๊บเดียวนะครับนี่
ดอกเชื่อ
เก็บเลยครับ
ก็จะได้สวยๆแบบนี้แหละ
นี่ก็คือสภาพสวนของเรานะครับ ทั้งหมดนะครับ อันนี้ครับ นี่ก็ดอกใหญ่นะครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆครับ แต่ไปเก็บตรงนู้นกันก่อนนะครับ ภรรยากำลังจะเก็บนะครับ ไปครับ นี่ฮะ ดอกใหญ่มากครับ น้ำเชื้อของเรานะครับ เราจะคัดแต่ดอกคุณภาพนะครับ เพื่อไปทำน้ำเชื้อนะครับ โอ้ อันนี้ก็ดอกคู่ด้วยครับพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ นี่ ดอกคู่ครับ น้องหลบอยู่ข้างหลังนะครับ นี่ครับแฝด
ระวังตรงไหนดีวะเนี่ย
นี่ฮะ
ไป
ไข่แฝดนะครับ ลูกเท่าไข่ไก่นะครับ
พ่อมา
นี่ครับดอกของน้องนะครับ มีไข่ด้วยนะครับ แต่เราปล่อยไข่เขาไว้ก่อนนะครับ ดอกตูมนี้ก็ จะเอาไปรับประทานเองนะครับ วันนี้
แต่กินบ่พี่น้อง
ก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปบ้านสวนออนซอนจนจบนะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปของบ้านเรานะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับที่สนับสนุนช่องเล็กๆของเรานะครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อต้นกล้าน้ำเชื้อนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับที่ Facebook เอกชัยการุณกรนะครับ หรือเพจบ้านสวนออนซอน Channel นะครับ อันนี้ครับผลงานของวันนี้ทั้งหมดนะครับ
อย่าไปบ้าว่างคือถีบเลย
นี่ครับ
เป็น
สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ